ดีจ้ะตัวเอง
ดีจ้ะตัวเองกลับมาอีกครั้งนะครับกับภาษาอังกฤษวันละ หนึ่ง นาทีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนชาวต่างชาติของผมนะครับ ชื่อว่านาซิฟนะครับ
ครับผม
<laughs> นาซิฟพูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคุณรับประทานอาหารเผ็ดได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองถามเพื่อนของผมชาวต่างชาตินะครับว่าเขารับประทานอาหารเผ็ดได้หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ประโยคคุณรับประทานอาหารเผ็ดได้หรือไม่ เราถามอย่างไรในภาษาอังกฤษนะครับ ให้เพื่อนๆครับใช้ประโยคนี้เลยนะครับ Can you eat spicy food? Can you eat spicy food? คุณรับประทานอาหารเผ็ดได้หรือไม่ แต่ถ้าได้ให้ตอบว่า yes I can แต่ถ้าไม่ได้ให้ตอบว่า no I can't นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองกับนาซิฟนะครับ Can you eat spicy food?
No, I can't. How about you, Waris?
Me, I'm Thai, of course. I love spicy. I can eat spicy food. <laughs> เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากนะครับ นาซิฟจะถามอะไรเพื่อนๆ
Can you eat spicy food?
อ่าเพื่อนๆล่ะ ชอบอาหารเผ็ดหรือไม่ให้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า See you next time. Bye bye.
Bye bye.